ท่านลุงขอรับ เอ่อ ตัวอะไรอยู่ในน้ำน่ะขอรับ
เฮ้ย คนจมน้ำ
อะไรนะขอรับ
ไอ้หนุ่ม
ลง
ข้าไปช่วยแล้ว
เฮิบโอ้โอ้ นมขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นมาเร็ว
โอ้
เร็วขอรับ
โอ้
โอ้โอ้
โอ้
โอ้โอ้ โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ขอบคุณท่านมากๆนะขอรับ
มันจมน้ำได้ไงเนี่ย โอ้ย
ที่นี่ที่ไหนหรือขอรับ
ขอรับ
โอ้
นี่เจ้า มาจากไหนเนี่ยอะไรยังไงนี่เจ้าชื่อไง
อ๋อ
บิดามารดาชื่อไง
มีนามว่าอะไรครับ
ข้ามีนามว่า
ขอรับ
อะไรวะ ข้า ข้ามีนามว่า อะไรหรือขอรับข้าข้าชื่ออะไรหรือ
เอ่อ ข้า ข้า ถามข้า เขา ข้าก็ไม่รู้
ที่นี่มันที่ไหนอะมัน คืออะไรนี่ขอรับ ผมไม่รู้
เจ้าเจ้า
ฉะไหนผมจึงมาอยู่ที่
เอ้ย
ขอรับ
นี่
ขอรับ ขอรับ
นี่ ไอ้หนุ่มคนเนี้ยมันความจำเสื่อมเว้ย
ขอรับ
ขอรับ
แต่เนี่ยมันเขามันเข้าทางพวกเราอะ
ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว
ท่าน จะทำตามแผนจริง ๆ เหรอขอรับ
เออ
ข้ามาได้ไงเนี่ย
เอาตามแผนที่ข้าวางไว้เลย
ตามแผนเลยนะขอรับ
ใช่
เอ่อ เอ่อพวกท่านคือข้ามาที่นี่ได้อย่างไรหรือขอรับคือข้ารู้สึกไม่ชินกับที่นี่เลย
ข้าก็ไม่รู้ แต่เหตุใดเจ้าถึงไปอยู่ใต้น้ำเล่า
ข้าจำไม่ได้นะขอรับ ข้าก็ยังคิดอยู่เลยว่าที่นี่คือที่ไหน
อืม
เพราะว่ามันดูไม่เหมาะกับข้าเลย
ก็จริง
ความรู้สึกข้าเหมือนน่าจะอยู่ที่สบายๆกว่านี้ขอรับ
เดี๋ยวก็ชินขอรับ
อัน
เดี๋ยวก็ชินขอรับ
เอ้ย ข้าจะไงจะว่าไงดี
ข้าข้าจำชื่อข้าไม่ได้ขอรับ เอ่อ ตั้งชื่อให้ข้าได้หรือไม่
งั้น ข้าขอเรียกเจ้าว่าซอจุนแล้วกันนะ
ซอจุนหรือ
ซอจุน
แล้วพวกท่านมีมีนามว่าอันใดกันหรือขอรับ
อืมชื่อเพราะนะ
อินแจขอรับ
อินแจ
แจอุขอรับ
แจอุก แล้วท่านลุงเหรอขอรับ
ข้า ข้ามีนามว่าจุนแจ
ท่านลุงจุนแจโอเคขอรับเอ่อโอเคขอรับ
ขอรับ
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 อันนี้พวกท่านจะพาผมไปไหนหรือ
อ๋อเดี๋ยวเจ้าตามมาที่บ้านของข้านะ
ได้ขอรับ ข้ารู้สึกไม่ชินกับที่นี่เลยอ่ะ
ขอรับนะ ขอรับ
มัน ที่นี่มันเมือง มีชื่อว่าอะไรหรือ ท่านพอจะรู้หรือไม่หรือว่าที่นี่ไม่มีชื่อเมือง
ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะข้าย้ายเพิ่งย้ายมาได้ไม่นาน
เอา โอ้แต่ มันดูงามนะขอรับแต่ว่ามันดูไม่สบายตัวยังไงขอรับผมไม่ชิน ยังไงไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าก็ชินเอง เดี๋ยวเจ้าก็ชินเอง
อ่า
อีแก
นี่นี่คืออ่า
เราไปตกปลากันเถอะ
ขอรับ ขอรับ เดี๋ยวข้าไปก่อนนะขอรับ
ขอรับไว้ see you again ขอรับ
ข้าไปก่อน นะขอรับ
ขอรับ
ขอรับ
โอ โอเคขอรับ
โอเคขอรับ
<laughs>
ท่านลุง
ขอรับ
คือพาผมมาที่นี่ทำไมหรือ
อ๋อเดี๋ยวเจ้าเข้ามาเข้ามาเลย
อ่ะขอรับ
สลัง
เออ
เออ
เออเจ้าคะท่านพ่อเออชายผู้นี้คือผู้ใดกันหรือเจ้าคะท่านพ่อ
หนุ่มคนนี้คือคนที่จะจะมาแต่งงานกับเจ้าเนี่ย
ฮะ
ฮะแต่
เดี๋ยว
ท่านพ่อแต่ข้าไม่อยากแต่งงานกับชายใดที่ข้าไม่รู้จักหรือคนที่ข้าไม่ได้รัก
เอ่อแมงอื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 อ
อ่ะ เดี๋ยวสิท่านลุงผม
อะ
อ่ะอ่ะอยู่ๆท่านลุงก็พาผมมานะขอรับ
เออท่าน
ผมอ่ะ
มีนามว่าใดหรือเจ้าคะ
เอ่อท่านลุงเรียกผมว่าซอจุนนะขอรับอ่ะผมขอนั่งได้หรือไม่ผมรู้สึกเมื่อยมากเลย
เออเชิญเลยเจ้าค่ะ
ขอรับโอ้เออแล้วเหตุอันใดถึงต้องแต่งงานหรือขอรับท่านยังไม่แต่งงานหรือ
เออข้ายังไม่ได้แต่งงานน่ะเพราะว่าข้ายังไม่ได้มีใจให้กับผู้ใดหรือ นั่นแหละก็แล้วเจ้าจำอะไรได้บ้างหรือไม่
ข้า
เจ้าเป็นคนในวังหรือหรือว่าเป็นบัณฑิตนะ
ข้า
ดูจากเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของเจ้าเจ้าดูจะเป็นคนที่อืมน่าจะมีชนชั้นสูงมากกว่านี้
ข้าจำไม่ได้นะขอรับแต่ข้าแค่รู้สึกว่าที่นี่มันไม่ใช่ที่ของข้านะขอรับ
งั้นเด้อเจ้าจำอะไรไม่ได้เลยหรือ
มิได้เลยขอรับข้ารู้สึกตัวอีกทีก็คืออยู่ในน้ำแล้วขอรับแล้วท่านลุงก็มาช่วยผม
อืม
ข้าจำได้แค่นี้ขอรับ
ลางๆก็ไม่มีเลยหรือ
ไม่มีเลยขอรับ
สลัง
อ้าง
อ่ะเออ
ตาราง
สลัง
เออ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 รอข้าแป๊บนะ
เอ่อ ขอขอรับ
เออเออว่าว่าไงอะฮาวา
อ่าพวกพวกข้าจะชวนเจ้าไปโกงกันอ่ะ
เออ
เจ้าสนใจไหม
วันวันนี้เหรอ
ใช่
ใช่
เจ้าสนใจไหม
เออก็ก็ได้งั้นเดี๋ยวเออ
อืม อ่ะ
เออตาราง
สลัง เออ
อ่ะ
แบบ
เจ้า
นั่นคือ
เออ
เจ้านั่นคือผู้ใด
เออ เออ
เจ้าแต่งงานตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
อ่ะอันยองขอรับ
ทำไมเจ้าไม่บอกพวกข้า
นั่นสิ
ทำไมเจ้าไม่บอกพวกข้า
ทำไมทำไมไม่บอกข้าด้วย
อะอะ มมม
เฮ้ยเจ้า เจ้ามีนามว่าอันใดเป็นผู้ใดมาจากไหน
ขอรับ ข้าข้ามีนามว่าซอจุนขอรับส่วนมาจากไหนข้าจำไม่ได้ขอรับ
ฮะ
อ่ะเอาจะ
หืม
อ่ะ
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
เอายังไงดีท่านหญิง
หืม
เออเขาเอ่อท่านผู้นี้มาจากเมืองอื่นน่ะ
มา
<chuckles>
เจ้าไปรู้จักกับเขาได้
จากเมืองอื่น
ไม่
อย่างไร
นั่นน่ะสิ
เออทท่านพ่อข้าพาเขามาน่ะ
อืม
เพิ่งพามาหรือ
เพิ่งพามา
เอาไงดีท่านหญิง
เออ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 อ่ะอ่ะแล้วเออเจ้าจะออกไปข้างนอกใช่ใช่ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
ข้าเลยมาถามเจ้าไงว่าเจ้าจะไปกับพวกข้าไหม
ใช่
อืมงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวข้าไปแล้วกันเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกข้ารอรอตรงรอตรงนี้
อืม
แล้วเออ
เจ้าไม่ชวนชวนสามสามีของเจ้าไปด้วย
เออเออ
นั่นน่ะสิ
เอองั้นอ่าข้ากับเขาขอเวลาสักครู่นะ
อ่ะอ่ะขอขอรับขอรับ
เดี๋ยวพวกข้ารออยู่ตรงนี้นะ
อืม
อ่ะ
เออคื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 อว่าเออเจ้า <sighs> ข้าขอให้เจ้าช่วยอะไรข้าอย่างหนึ่งได้หรือไม่
ได้ขอรับอะไรหรือขอรับ
ช่วยแกล้งทำเป็นว่าเป็นคู่รักกับข้าหน่อย
ฮะนี่ท่านจะเอากับท่านลุงได้หรือ
แค่แกล้งน่ะไม่ไม่ต้องทำจริงหรอกแค่แสดงละครตบตาพวกนางน่ะ
แล้วทำไมทำไมท่านหญิงจึงไม่บอกพวกท่านเหล่านี้เป็นหรอว่า
ข้าไม่รู้ว่าจะบอกพวกนางยังไงดี
เออเช่นนั้นก็ยอมได้ขอรับ
ขอบใจเจ้ามากนะ
ขอรับ
ข้าขอโทษด้วย
แล้วอ่ะเดี๋ยวท่านมีนามว่าอันใดหรือขอรับ
เออ เออข้ามีนามว่าซารังน่ะ
ซาซาลังแล้วข้าต้องอ่าต้องเรียกข้าหรือเจ้าหรือว่าเรียกเป็นท่านหญิงหรือขอรับหรือว่าเรียกเป็นกันเองได้เลย
เออเรียกเป็นกันเองเลย
ข้ากับเจ้าโอเคโอเคโอเคขอรับ
อ่ะอ่ะเจ้าค่ะ
อ้าวเจ้ามาแล้วหรือ
อันยองขอรับอันยอง
เออ อ่าฮะ
อ่า
เอ่อฟอร์จูนอันนี้มินยองกับฮาวาแล้วก็โซฮีนะ
อ๋อ
เป็นสหายของข้าน่ะ
อ๋ออะอันยองขอรับแต่ว่าทำไมท่านผู้นี้ถึงอ่าตัวเตี้ย
เออ
เออ
เจ้า
ขออภัยขอรับผมอ่ากับอ่าผมแซวเล่นเฉยๆขอรับคือล่มบังหน้าเฉยๆขอรับใช่
แล้วเจ้าอยากลองโดนล่มบังหน้าไหมล่ะ
ไม่ขอรับท่านหญิงช่วยช่วยช่วยข้าด้วย
เออเออเออ คือว่าเออเขาอาจจะยังไม่รู้ไปภาษีภาษานะเออช่างเขาเถอะงั้นเราไปกันดีกว่านะข้าคิดว่า
อืม
นั่นสิ
ไปโซฮีนำเลย
ไปกันเถอะ อ่า
อ่ะจะไปที่ไหนเลยขอรับท่านหญิง
<chuckles> อย่าอย่าอย่าเรียกอย่าเรียกข้าอย่างนั้นสิ
อ่ะเจ้าโอเคโอเคอ่ะอ่ะท่านพรุ่งนี้จะพาข้าไปที่ใดหรือ
เออก็เดินชมรอบเมืองนี้น่ะ
ว่าแต่พ่อเจ้าตอนนี้เป็นคู่หมั้นหรือเป็นสามีภรรยากันแล้ว
อ๋อ ขอรับ
เออคู่หมั่นน่ะ
คู่หมั้น
โอเค
แล้วแต่งเมื่อไหร่ล่ะ
เออข้ายังไม่แน่ใจอ่ะ
พรุ่งนี้ขอรับ
อะ
พรุ่งนี้
อ่ะ
พรุ่งนี้
อ่ะ
ไม่ใช่
อ่ะเจ้าบอกให้ข้าตีเนียนไม่ใช่หรือ
เจ้า
ไม่แต่มันพรุ่งนี้ไม่ได้เจ้า
เจ้า ข้าว่าต้อง
ไงดูฮะ
ข้า
เราต้องประกาศแล้วล่ะ
เออ
นั่นน่ะสิ
อ่ะ
สวยแล้ว
อ่ะขออภัย
เอาเลยไหม
จัดการเลย
ขอรับ
เอาเลยไหม
เออ
ทุกคนสลางมีคู่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเจ้าฮาวะมินยอง
เราจะแต่งงานพรุ่งนี้ทุก
โซฮี
เราจะแต่งงานพรุ่งนี้จะ
เดี๋ยวก่อน
ไปแต่งงานพรุ่งนี
แต่งงานแล้ว
้
ข้าจะแต่งงานแล้วทุกคนข้าจะแต่งงานแล้ว
เจ้าเจ้าอย่าพูด
เอา เอาก็เจ้าบอกให้ข้าแกล้งไม่ใช่หรือ
ไม่ได้เรื่องนี้ก็แค่หลอกแค่พวก
อ๋อ
เพื่อนของข้าเท่านั้น
อ๋อขอรับอ่ะ
เออ
ข้าข้ารอไปนะพรุ่งนี้
ข้ารอเหมือนกันนะ
เออ ไม่ใช่ข้ายังไม่ได้กำหนดวันเลย
เอ่อทางนั้นคืออะไรหรือขอรับ
อ้าว
เออ
รู้สึกข้าจะคุ้นๆที่นั่นขอรับ
ทางนั้นหรือ เป็นเมืองใหญ่น่ะ
เออแล้วพวกท่านไม่ไปหรือขอรับ
เออพวกเจ้าไปก่อนเลยก็ได้นะ
อืม ให้พวกข้าไปก่อนหรือ
อืม
งั้นไปก่อนก็ได้นะโซฮี
งั้นไว้เจอไว้ไว้เจอกันนะ
เจ้า ได้ข้าปล่อยให้พวกเจ้าอยู่กันสองคนแล้วกันนะ
เดี๋ยว
อ่าอืม
เดี๋ยวก่อนขอรับ
ไป
อืม
ข้า
มีอันใดหรือ
ยืมร่มของท่านได้หรือไม่ขอรับข้าร้อนน่ะ
ยิ้มล่ม
ไปเจ้านี่ไม่เจ้า
เออ
thank you ขอรับ
นี่ไม่ไหวเลยจริงๆนะ
<laughs> ขอขอบคุณขอรับ
เราเรียกไปกันเถอะ
โอ้ค่อยยังชั่ว
ดูเหมือนว่าข้าคงต้องแต่งงานกับเจ้าจริงๆแล้วล่ะ
ฮะไหนท่านบอกแกล้งไม่ใช่หรือ
ก็เจ้าเล่นพูดไปแค่นั้นน่ะ
ก็ก็ท่าน
ให้ข้าทำยังไงเล่า
ท่านบอกให้ข้าพูดเล่นไม่ใช่หรือขอรับให้ให้ให้ข้าแกล้งเล่นๆไม่ใช่หรือ
แต่มันก็มิจำเป็นต้องป่าวประกาศให้ผู้คนทั้งเมืองรู้นี่
ไม่ทันแล้ว
ก็นั่นแหละ